ภาษาไทยเรียกว่าอะไรครับ ยางนาใช่ถูกต้องครับ ยางนา In English, resin tree. Resin tree. โอเค สายพันธุ์อันนี้เป็นคือว่า ต้นไม้ป่านะ ต้นไม้ป่าเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษว่าอะไร ต้นไม้ป่า Forest trees. Forest trees.
บ่ฮู้เฮือนดอก บ่ฮู้เฮือนดอก
อันนี้ ตัวนี้เป็น ไม้พงใช่ไหม ไม้ผลไม้ มีลูกด้วย ลูกที่ไหน แมน อีก3 ปีนะ3 ปีก็มีลูก มีผลไม้ อันนี้คือว่าอะไร ภาษาไทย
ลำไย
ลำไยถูกต้อง ลำไยคือว่าอะไร Longan. Longan. Avocado. Very good. Yes. ส้มโอ In English? Pomelo. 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 Good.